สวัสดีค่ะ ศิลปิน
ชอบมาก เออดูทุกวันทีวี เย็นเย็นเย็น
อะไรก็ค่ะ บัตรงานบ้านน้องจิค่ะ พี่หมอนบัตรงานบ้านน้อง อยู่ใส่ อ๋อ นี่ค่ะอยู่กับพี่หมอนจ้ะ อ๋อ ปาดมาแต่เว้นอีกแล้ว ปาดสองมือแล้ว
จะเป็นหักแจ้งหนามาทำหมูเชียว
แต่พอฝนตกละเมีย
จะเป็นหักคือมาทำหมูเชียว
<laughs> อันคนนี้เลยนะคะที่ขึ้นดีเจแล้วลักกล่องไม้เราไป ลักกล่องไม้เราไปเป็น เนี่ยเกาะห้านมิก บีละคิดอยู่หัวเจ้าอันหันกล้องไปย้ำใดล่ะ เฮ็ดได้ยังไงเสียเด้ หลอกลวงอีหลีเด้ <laughs>
พูดนะ มีโอกาสเลย แม่บักโด บักโดสุดสีเลย
ได้จ้ะ แม่หาน้องเลยจ้ะ อ๋อ เดี๋ยวไปนึงเลยจ้ะเดี๋ยวเพิ่นเขียน
ซื้อตั้งแต่วันเกิดเพิ่น
เส้นเสือน้องเนี่ย
นะคะคุณแม่ถือไว้ก่อนนะคะ
ปาด
เรามีเจอกันครับดีเจ
โอ้หมดหมอลำเบบีสั่น
เจอกันเดเจดี
เบบีรุ่นใดจ้ะ คันใด
กินนมอยู่ด้วยล่ะ
อุ้ย พูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จอดรถไว้ใส่จ้ะ
ไอ้คือจะพาร่างสิญญาขามา
ปาด เป็นศิลปินที่ น่ารักอีหลีเราบ่ค่อยบ่จอดรถขวางหมู่ค่ะ เราจิไปจอดรถอยู่ไกลๆ มาได้เลยค่ะ มื้อนี้ส่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับต่างจังหวัดค่ะ สองวงปะทะกันเลยค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ บัตรหน้างานวันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ได้ชมสองวงนำกันค่ะ
พี่น้องครับมาแล้วครับพี่น้องครับบัตรหน้างานนะครับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับสองเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องครับ เริ่มประมาณ
อืมเริ่มประมาณ
หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม ประมาณ
<chuckles>
เอาแม่คือบุรีมันคือจริตในการเว้า
ไลฟ์มื้อนี้ <chuckles>
มันคือจริตในการเว้าเด้แม่
เออ จ้ะ ไลฟ์สดมื้อนี้ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะได้ชมสองวงค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ
ผู้ใดบ่สามารถมาได้เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ
หนึ่งสามเก้า
ทักไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
หรือผู้ใดอยากมาหน้าเวทีมาหาแม่บีก็มาได้นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ มาได้เลยนะคะ
มาเจอได้นะครับแม่บีตัวจริงๆตัวเป็นๆแกสวยๆนะครับพี่น้องครับ
อุ๊ย เดี๋ยวซื้อขนมให้กิน
คนงามงาม
เดี๋ยวซื้อขนมให้กิน ฝั่งเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์รออีกจักหน่อยค่ะ อีกประมาณชั่วโมง ไปไหนลูก โอ้ หาหม้องนั่งก่อนเด้อซั่น เออ เอิ้นเพิ่นมาซื้อตั๋วบัดเนี่ยลูก
มาเด้อจ้ามาซื้อบัตรมาดิ
เด็กน้อยสิได้ เด็กน้อยใส่มาขายบัตร หน้า
สาวน้อยเพชรบ้าน
หน้าเด็กหลายขึ้นไลฟ์บ่ได้เลยค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสิเป็นพี่ออฟสุรพล
โอ้ มื้อนี้พี่หมิว
สายใยพี่ต้นใส่พี่ฝ้ายนิติพล
อุ๊ย อุ๋งอิ๋ง พระเอก
สาวน้อยลำเพลินโชว์กับจะมีพี่
พระเอก
พี่ศักดิ์นวรชัย พี่นัทสุรศักดิ์น้องมานะอ่าผู้หญิงก็จะเป็นพี่น้ำหวานพี่หมิวรัชดาพี่ปอมแปม
พระเอกมา
สาวสาวอีกหลายๆคนนะครับมาหน้างานนะครับพี่น้องครับบัตรหน้างานพี่วัดมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ว้าพระพี่พระเอก
Happy Birthday ยัง
ไม่เป็นไรวันนี้มีพี่วัดให้พี่วัดร้องช่วย
รถมารถมา
เอาเพชรชาวดินเร็วพี่วัดเพชรชาวดิน
เพชรชาวดิน
อีหลาลองเองดีแล้วอีหลาลองเองดีแล้ว บ่ต้องส่วนเด้อบ่ต้องส่วน
อะไร
นักแสดงดาวรุ่งสาวดาวเสียงแดนเซอร์เอ็มเวทีหลายร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งฉากเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาวันเสาร์ที่หกธันวาคมนี้ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตเริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปแกระหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อไปด้วยนะครับ
ม่วนแท้แน่นอนค่ะ สองวงปะทะกันค่ะ พบกับศิลปินเยอะแยะมากมายค่ะ สองทั้งสองวง ว้าว อุ้ย อุ้ย พี่หมอนถือจ้า <laughs> บาดทุเรียนด้วยบักใหญ่เลยค่ะ พ่ออยู่ซอยเก็บเวทีหนูบ่จ้า <laughs> โอ้ ทุเรียนลูกบักใหญ่เลย
เยี่ยมเลยเอาจริงๆเลยตอนนี้ยังไม่ยิงไม่ดัง เดี๋ยวให้หนูเป็นสาวอีกหน่อย จะทำตัวอย่างเงี้ยไปได้ เออเต็ม
เริ่มขายตัวแล้วมาได้เลยค่ะ ตลาดกินซ่ารังสิตค่ะ <laughs>
รอบัตรอยู่จ้ะแม่ มันก็เหมือนวิตามินซีแหละ
ก็อันนี้ได้ปะ